สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถูกเพจไหม สวัสดีค่ะ เสียงกล้องไหม ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะ อ่าโอเค ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะ อ่าโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้มาที่เอ่อฉะเชิงเทราค่ะ ให้ดู <laughs> มาที่ตลาดน้ำบางคล้า ก็คือออกจากแนวแบบว่า adventure นิดนึงนะวันนี้ <laughs> เอ่อตอนนี้ตลาดแบบว่าตลาดวายไปแล้ว พอดีวันนี้มานอนกับคุณแม่นะคะ วันนี้มานอนกับคุณแม่แล้วก็อยากจะให้แบบเห็นบรรยากาศแบบสดชื่นสบายๆริมแม่น้ำนะ เห็นเรือไหมเห็นเรือข้างหลังไหม <laughs> ว่าขยับไปไหนนี่คือจะต้องระมัดระวังมากเพราะกลัวเดี๋ยวตกน้ำไปยุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้พี่พี่พี่ด็อกเตอร์กิฟก็อยากจะมาไลฟ์นอกสถานที่เนาะริมแม่น้ำบางปะกงอีกแล้ว ซึ่งเอ่อเป็นบ้านเกิดนะคะของของของคุณพ่อนะคะ แล้วก็บรรพบุรุษก็อยู่ที่นี่นะคะ คุณปู่อยู่ที่นี่นะคะ เอ่อจริงๆก็พี่เกิดในกรุงเทพนะ แต่ว่าก็ย้ายตามคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่บางคล้าตั้งแต่อายุเล็กๆเลยประมาณสามขวบนะ ก็ถือว่าเป็นคนบางคล้าแล้วเป็นคนแปดริ้วเนาะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ จากที่ที่ที่เอ่อที่เราเห็นเอ่อชื่อเรื่องของไลฟ์ตอนนี้นะ คืออยากจะมาบอกว่าคนเราอะนะคะ ถ้าเอ่อเรามีความฝันนะ มันก็ต้องฝันใหญ่ฝันฝันให้ไกลนะคะ แล้วเราอยากจะไปสู่เป้าหมายตามความฝันนั้นๆน่ะนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าเรามีความฝันอย่างเดียว ตั้งเป้าหมายอย่างเดียว แล้วมันจะไปถึงได้นะ มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถทักษะความสามารถในการเรารักษาความฝันของเรานะคะ ให้ต่อเนื่องเพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำความตามความฝันน่ะ ยิ่งความฝันใหญ่อะมันก็ใช้ระยะเวลาเนาะ แล้วมันก็ต้องแบบมีการเดินทางในระหว่างนั้น เช่น ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เริ่มเวียนหัว <laughs> นั่ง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  ยกตัวอย่างเช่น แต่ให้เห็นเรือให้เห็นเรือข้างหลัง เสียวมาก ยกตัวอย่างเช่นนะที่พี่พี่พี่มีความฝันว่า เอ่อ อยากเรียนจบปริญญาเอกใช่ไหม มันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะจบได้ภายในวันเดียวนะคะ มันก็ต้องมีระยะเวลาอย่างต่ำเนี่ย เอ่อ หลักสูตรก็เรียนสามปีถึงห้าปีนะคะ แต่พี่ เอ่อ หันไปให้ดูวิวตรงอื่นด้วย สวัสดีค่ะ มีท่านไหนเข้ามาแล้ว วันนี้ออกแนวธีม adventure อยู่กับผักตบชวา และท้องน้ำวันนี้มันไม่มีมุมที่มันกว้างอะเนาะเราไลฟ์แบบเอ่อใช้ใช้แนวตั้งอะเนาะเพื่อให้ Facebook มันแบบ เห็น feed ง่ายๆอะเดี๋ยว นะหันให้ดูหันให้ดู อยู่วิวฝั่งน้ำบางปะกงนะคะ เอออ่ะ ก็ก็กลับมาก็คือว่า เออก็เรียนเรียนเรียนปริญญาเอกมันก็ใช้ระยะเวลา มันก็มีความฝันทีนี้ระหว่างทางในการที่ตามความฝันนะคะ ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีเนาะเรียนปริญญาโทแล้วก็เราก็อยากไปสมัครเรียนปริญญาเอกเนี่ย ทำไงอ่ะมันจะต้อง keep up ความฝันนะมันก็จะต้องมีอุปสรรคเข้ามามากมายมันต้องมีเรื่องท้าทายมันต้องมีเรื่องที่แบบ มีคนมาพูดแล้วก็หยุดฝันเราแล้วเอ่อมีความท้อมีอะไรอย่างเงี้ยนะทีเนี้ยมันต้องมี เอ่อทักษะหนึ่งที่มันต้องทำให้ทำให้เราสามารถที่ไปสู่ความฝันได้ สวัสดีค่ะพี่กบอยู่อยู่บางค้าค่ะตลาดน้ำบางค้าริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงเดี๋ยวให้พี่กบดู คือวันนี้จะเสี่ยงมากเสี่ยงในการที่จะตกลงจากโป๊ะ <laughs> เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เออมันเป็นโป๊ะค่ะโป๊ะที่มันจะขึ้นเรือตอนนี้หมดแล้วคนคนหมดแล้วเรือเรือกลับหมดแล้วนะคะแสงกำลังจะตกแล้วแต่เพิ่งมาถึงก็เลยแบบว่าอยากเก็บภาพดีๆให้ให้ดูนะคะ อ่า ค่ะขอบคุณมากค่ะอาคลิปต่อนะคะพี่กบ เอ่อจะงงเงงงเงหน่อยค่ะขอบคุณค่ะระวังอยู่ค่ะ ก็เออก็ต้องมีทักษะที่จะพาไปถึงเอ่อฝั่งฝันได้ก็คือว่าเอ่อทักษะในการที่เราเรา keep up รักษาความฝันนั้นคล้ายๆคล้ายๆกับการให้กำลังใจคล้ายๆกับการให้กำลังใจตัวเองได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเป็นแค่เอ่อให้กำลังใจตัวเองนะ มันคือมันคือความสามารถในการที่เขาเรียกว่า คิดบวกนะคะสามารถที่จะแปลงสถานการณ์ต่างๆให้เป็นสถานการณ์ใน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 มุมบวกได้อยู่ตลอดเวลาทีนี้สวัสดีค่ะ เข้ามาสามท่านเนาะ เดี๋ยวยิ้มนั่งดีกว่าเริ่มเวียนหัว เออทีนี้ยังไง ก็คือว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ เออไป อ่านหนังสือเล่มนี้มานะคะ เล่มนี้เรื่องของฝันใหญ่แล้วทำให้สำเร็จนะคะ Dream Crafting นะคะมันมีวิธีการในการที่แบบว่าเออ เออเขียนเป้าหมายแล้วก็รักษาความฝันเนาะแต่วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องของการเขียนเป้าหมายในในในชีวิตนะแต่จะพูดถึงเรื่องของการรักษาเอ่อความฝันก็คือว่า เขาพูดถึงนิดนึงนะว่าเขา เอ่อทักษะในการ keep up ความฝันเนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วโดยคนทั่วไปนะคะ เอ่อมักจะเป็นไปตามกฎของเมอร์ฟี่เคยได้ยินไหมกฎของเมอร์ฟี่นะคะเขาบอกว่าถ้ามันมีความความเกิดมีความมีโอกาสในเกิดที่จะเกิดความเป็นไปไม่ได้อะ แม้แต่น้อยนิดน่ะ เอ่อคนที่ใช้กฎเมอร์ฟี่ก็จะบอกว่า เอ่อถ้ามีอะไรที่อาจผิดพลาดได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้น หรือว่าต่อให้มันไม่อาจผิดพลาด มันก็ยังเกิดขึ้นได้ถ้าเราถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะเขาบอกว่า กฎของเมอร์ฟี่เนี่ยก็เป็นกฎของคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนาะอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เอ่อ อย่างยังไงดี สมมติว่าเราเล่นเกมอะไรอยู่เกมหนึ่งนะคะ วันก่อนเนี่ยก็คือไปเล่นเกมเหมือนกับเราเอ่อหยอดหยอดปิงปองอ่ะให้มันลงรางแล้วก็ให้มันกระเด้งตกลงไปที่ที่ที่ถ้วยแล้วเราก็จะได้คะแนนนะคะ ทีเนี้ยเออเกมก็ต้องใช้ใช้การแข่งขันเนาะมันก็จะมีความตื่นเต้นนะคะเพราะฉะนั้นดูเออเราก็มีการซ้อมซ้อมในการที่เราโยนเราโยนไม่ใช่โยนหรอกวางแค่วางลูกปิงปองลงไปในรางแล้วก็ให้มันกระเด้ง ลงไปตกลงไปในถ้วยเนี่ยก็เขาก็ให้เขาก็ให้เออเขาก็ให้ฝึกซ้อม มาระดับหนึ่งนะคะก็ก็มันก็ไม่ยากอะไรนะคะทีเนี้ยพอมันเกิดการแข่งขันขึ้นมาเนี่ยผู้เข้าแข่งขันก็เรียกว่าใช้กฎของเมอร์ฟี่ขึ้นมาทันทีคือโอกาสที่แบบถ้าเราถ้าเราควบคุมตัวเราเองอ่ะแล้วเราแบบว่ามองมองมองในแง่บวกเราแค่วางลูกปิงปองลงไปแล้วก็ให้มันไหลลงไปแล้วก็ให้มันไปกระทบพื้นแล้วมันก็จะไปกระทบพื้นตามมุมที่เราวางเอาไว้ที่เราคำนวณเอาไว้แล้วแล้วมันก็ไปตกอยู่ในถ้วยนะแต่ปรากฏว่าผู้เล่นหลายคนเลยนะคะก็คือ <laughs> เป็นไปตามกฎเมอร์ฟี่ก็คือว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสจะผิดพลาดนะ ได้เพราะฉะนั้นความผิดพลาดมันย่อมเกิดขึ้นมีผู้เล่นหลายคนเลยที่แบบแค่วางลูกปิงปองให้มันถูกแรงนิดเดียวอะเราก็ฝึกมาแล้วอะ มันก็ยังแบบมือสั่นแล้วก็ทำให้มันตกลงไปจากรางแล้วมันก็ไม่ไปลงในถ้วยอันเนี้ยเนาะอันนี้จะสังเกตเห็นว่าเออถ้าถ้าถ้าเราไม่ฝึก control จิตใจเราอะมันก็จะเป็นไปตามกฎของเมอร์ฟี่นั่นแหละก็คือมองโลกในแง่ร้ายว่าเออเรียนปริญญาเอกเออยาก โอ๊ยทำเนี้ยมันยาก เออมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้โอ๊ยเออถึงแม้ว่าแบบโอ๊ยเนี่ยคนบอกมีคนมาบอกว่า เฮ้ยก็เรียนไปก็เรียนไปเรื่อยๆมีคนช่วยจบแน่ๆจบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังคิดว่ามีโอกาสที่มันจะพลาดได้ที่มันจะไม่จบได้ทำไมคนเราอะคิดอย่างนี้รู้ไหม เอ่อในหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่าเหตุจูงใจที่ทำให้กฎเมอร์ฟี่เนี่ยมัน work มากเลยสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยนะก็คือว่าเพราะว่าเราอะกลัวความผิดหวังเราเราเรากลัวว่าเออเราหวังไว้อะแล้วเรากลัวผิดหวัง ทีนี้เขาก็บอกอีกว่าเอแต่ไอความความสมมุติว่าถ้าทุกอย่างเราตั้งเป้าหมายเราอยากจะทำนั่นทำนี่ทำนู่นแล้วเราอะกลัวความผิดหวังอะ แล้ววันที่เรา <laughs> มันขึ้นมา ดูว่ามันขึ้นอะไร <laughs> แล้วบอกว่าแล้ววันที่เราเราแบบในในบั้นปลายเราหรือว่าใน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 ช่วงท้ายๆของชีวิตหรือในในวันที่เราใกล้ตายอ่ะ เราอาจจะกลับมาคิดก็ได้นะเขาบอกมีเขามีเขามีสถิติเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการอ่าเรียกเก็บสถิติ เอาไว้มีการสัมภาษณ์คนที่ก่อนตายบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดก็คือว่าเสียใจที่เขาไม่ได้ทำตามความฝันของเขาแล้วหรือว่าเขาอยากทำอะไรแต่เขาไม่ได้ลงมือทำนะคะเหตุผลนั่นก็คือว่าอาจจะมีหลายๆอย่างก็คือว่าไปเชื่อในกฎเมอร์ฟี่แหละ <laughs> หรือว่าไม่มีกำลังใจอ่ะไม่มีทักษะในการ keep up กำลังใจเอ่อหรือว่า keep ทำให้เราอ่ะแบบพยายามทำตามความฝันไม่ล้มเลิกไปซะก่อน เอ่ออันนั้นแหละก็คือว่าเนี่ยก็คือเอ่อความคิดในความคิดในแง่ลบนั่นเองนะคะกฎของเมอร์ฟี่นี่ก็คือว่าเป็นความคิดในแง่ลบนั่นเองขนาดบอกแล้วเอ่อโอเคบอกว่าถ้ามันมีโอกาสในการที่จะเกิดความผิดพลาดมันย่อมเกิดนะพูดอย่างนี้นะกฎของเมอร์ฟี่ หรือว่า ถ้ามันไม่ไม่ไม่มีโอกาสในการผิดพลาดเลยแต่มันก็มีโอกาสเกิด ความผิดพลาดได้เนี่ยมันดูดิมันพูดมาเอ่อมันพูดอย่างนั้นเพราะว่าจิตเรามันพาไปไง เพราะว่าเรามองโลกในแง่ร้ายเราไม่ได้มองความเป็นไปได้อ่าใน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 กระดาษสีขาวอ่ะมีจุดดำอยู่แค่จุดเดียวเราก็ไปโฟกัสว่าเนี่ยมันจะมุ่งไปสู่ไอ้จุดดำตรงนั้นโดยที่ไม่มองว่าโหโอกาสมากมายที่มันเป็นสีขาวตรงนั้นนะคะ เนี่ย <coughs> เขาบอกว่าเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเอ่อมาฝึกทักษะในการที่เราจะทำให้เอ่อ เราสามารถที่จะ keep up ตามความฝันได้สำเร็จนะคะยิ่งฝันใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งต้องเป็นคนที่ เอ่อทำเขาเรียกว่าทำตามกฎที่มันตรงข้ามกับกฎเมอร์ฟี่ก็คือกฎ anti Murphy นะคะกฎ anti Murphy เนี่ย <laughs> ก็ก็ง่ายๆก็คือว่าใส่ใส่คำที่ตรงกันใส่ประโยคตรงข้ามทั้งหมดของของกฎเมอร์ฟี่ก็คือบอกว่าถ้ามันมีโอกาสที่มันเอ่อสิ่งใดมันมันเป็นไปได้ มัน มันย่อมเกิดขึ้นมันย่อมเป็นไปได้และถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ <laughs> งงไหมเดี๋ยวเอาให้ชัดๆอาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้ เป๊ะๆเอาใหม่ หนังสือนะเขาบอกว่าเออกฎ anti Murphy นะเดี๋ยวเอาให้เพะเอาให้เพะจะได้แบบว่าไม่งง อ่าโอเคถ้ามันมีอะไรดีๆเอาใหม่เอาให้เพะนะ anti Murphy นะถ้า มีอะไรดีๆที่อาจเกิดขึ้นได้มันจะเกิดขึ้นฟังนะฟังนะถ้ามีอะไรดีๆที่อาจเกิดขึ้นได้มันจะเกิดขึ้นและต่อให้มันไม่อาจเกิดขึ้นมันก็ยังเกิดขึ้นได้จำให้ดีนะคะเน้นย้ำอีกอันหนึ่งก็คือเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะถ้ามีอะไรดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้น และต่อให้ มันไม่อาจเกิดขึ้น มันก็ยังเกิดขึ้นได้ เออ มันฟังดูแล้วแบบ อื้อหือ ทำไมต้องมาใช้ Murphy anti Murphy พอดีว่าชอบเป็นนักคิดไง ชอบคิด พออ่านหนังสือเจออะไรคำดีๆ ก็จะแบบเอามาใส่จะได้จำกันง่ายๆ หรือว่าอาจจะมีมุมที่คนที่ชอบชอบคิด ชอบใช้ logic แบบ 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 แบบกิฟต์แบบ แบบพี่ Doctor Gift เนี้ย ก็อาจจะแบบทำให้ช่วยจำได้ได้ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมาใช้กฎไอ้ anti Murphy เนี่ยแหละ ช่วยทำให้เกิดการ keep up ความฝัน จริงๆ แล้วสรุปสั้นๆ คือมองโลกในแง่ดี <laughs> คือบอกเลยว่าบอกบอกบอกเลยว่าเอ่อตามความฝันของเรานะ เช่นเราจะฝันเป็นฝันเป็นไอ้อย่างเงี้ยอย่างพี่ก็ฝันเป็นเรียนปริญญาเอกอย่างเงี้ยโหโอกาสเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กอะโอกาสยากจะตาย โอ้โหเราดูแบบต้องคนที่แบบเอ่อจบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไงเขาถึงจะเชิญให้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็โอ้โหเพื่อนคนนั้นกว่าจะจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปมองอย่างนั้นนะถ้าเราไปมองเราต้องมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสในเกิดเออเป็นมีมันมีโอกาสที่เป็นไปได้ถ้ามันมีโอกาสที่เป็นเกิดขึ้นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้มันย่อมเกิดขึ้นเห็นไหมถ้ามีโอกาสแม้แต่นิดเดียวมันย่อมเกิดขึ้นเห็นไหมพี่ก็ใช้ใช้สิ่งนี้นะคะใช้ใช้ความคิดตรงนี้อ้าวคนอื่นเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็เป็นคนเหมือนกันเราก็ทำได้ เราไม่ได้ไปสนว่าเราจะได้เอ่อเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือว่าเราจะเกรดเท่าไหร่มันมีคนทำได้ฉันก็ทำได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่ามันมีมัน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 มีโอกาส <laughs> เดี๋ยวนะมันยากนิดนึงมันจำไม่ได้ตอนท้ายๆบอกว่าอะไรเออ และต่อให้มันไม่อาจเกิดขึ้นมันก็ยังเกิดขึ้นได้เห็นไหมเขายังบอกเลยค่ะเออใช้กฎ anti Murphy เหอะอ่ะแบบมันไม่อาจเกิดขึ้นคือแบบอ้าวคนคนคนแบบเกรด สองจุดห้า ดูแล้วไม่อาจเกิดขึ้นได้ในการที่จะไปเรียนปริญญาเอกแต่มันก็เกิดขึ้นได้เพราะเนี่ยฉันฉันเป็นคนแรกที่ทำไง <laughs> ประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆที่ keep up ความฝันน่ะ ก็มีน้องน้องมาฝึกงานนะก็ก็จะบอกว่าเออผมไม่อยากจะฝันให้มันเอ่อผมไม่อยากจะฝันให้มันสูงสูงคือแบบไม่อยากจะฝันให้มันยากๆได้เกรดยากๆหรอกอ่ะทำไมอ่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยผมไม่อยากจะเครียดกลัวกลัวผิดหวังกลัวความผิดหวังนะคะ พี่ก็บอกว่าเฮ้ยเราคิดกลับทางนะเพราะว่าถ้าเราอ่ะฝัน เออเราไม่ตั้งความฝันไว้สูงอ่ะเราตั้งไว้ต่ำอ่ะ มันมัน มันมันก็จะได้เป้าหมายที่ต่ำเนาะ หรือว่าถ้ามันเกิดล้มเหลวขึ้นมาหรือว่าได้ไม่ตามนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งต่ำลงไปอีกเนาะแต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายให้สูงเอาไว้ก่อนนะคะ เนี่ยมันขึ้นไปสักห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามฝันหรือแม้กระทั่งได้ตามตามเป้าหมายอ่ะ มันก็คือกำไรชีวิตจากจากวันเนี้ยที่เราเป็นอยู่จากวันเนี้ยที่เราเป็นอยู่แล้วทำไมเราไม่ฝันให้ไกลเราไปให้สูงมันแค่กลัวความผิดหวังแค่นั้นเหรอกลัวความล้มเหลวเท่านั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าพี่ก็กลัวแหละมันก็มีกลัวล้มเหลวว่าเราอยากเป็นคนรวย แต่เราเราเราก็กลัวว่าเราก็กลัวว่าเราจะทำไม่สำเร็จนะเราอยากจะเป็นผู้บริหารระดับสูงเราก็กลัวนั่นกลัวนี่กลัวนู่น กลัวไปก่อนที่เราจะลองลงมือทำอะไร หรือลองตั้งความฝันทั้งที่มันเป็นความฝันของเรานะคะ เนี่ยแหละ แล้วตอนสุดท้ายอะ ถ้าเราไม่ลองทำอะไรเลยนะ เราจะเสียใจหรือเปล่านะคะ เวลาเราหันกลับไปมองเห็นเพื่อนๆนะ เห็นที่ที่เห็นชัดๆก็ก็คือว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ คนที่เขากล้าตั้งความฝันแล้วเขามองโลกในแง่ดี เขาทำตาม กฎของ แอนไท เมอร์ฟี่ อะ เขาเขาไปไกลแล้ว เขาไปถึงไหนแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาฝันนะคะ แต่เราก็คิดอยู่นั่นแหละ จะจะอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็ไม่ฝัน แล้วเราก็ไม่มองโลกในแง่ดี เราไม่ใช้กฎ แอนไท เมอร์ฟี่ เราก็ไปใช้กฎ เมอร์ฟี่ ทุกครั้ง <laughs> มันก็ fail มันก็ มันก็ล้มเหลว แล้วก็ไปได้ไม่ไกลอ่ะ แล้วก็พอเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ รู้งี้ บางคนเขาแย่กว่าเรา บางคนเขามีทุนมาน้อยกว่าเรา เขายังไปได้ไกลอ่ะ หรือ หรือแม้กระทั่งว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกว่าใครฝันใหญ่ฝันเล็กหรือว่าฝันยังไง แต่ขอในระหว่าง process นั้นที่เขาได้ทำตามความฝันแล้วเขามีความสุขอ่ะ เขา เขามีความสุขแล้วเขาได้รับในสิ่งที่เขาฝันอ่ะ อย่างบางคนเนี่ย เนี่ยอย่างเช่นแบบ ฝันว่ามีบ้านริมน้ำเนี่ยค่ะ เนี่ยมันบรรยากาศเนี่ย นู้นตรงนู้นเป็น เอ่อ ทางฝั่งนู้นเลยนะ บรรพบุรุษอยู่ คุณปู่อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ บางค้างคาว <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ เนี่ยให้ดูบรรยากาศนะคะ คือแบบสดชื่นมากเลย เนี่ยฝันอยากมีบ้านริมน้ำอะทำไมอะ เพราะว่าเราเคยเกิดมา อยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ย ริมน้ำอะ มันมีความสุขแล้วมัน peaceful เห็นไหม เรียกเวลาเรียกสมัยก่อนเรียกเรือมา เรือนานๆจะมีสักสักสักลำหนึ่งมานะ กว่าจะมีเรือมาขายขนม ริมน้ำเนี่ยก็เรียกโบกเรือฮู้เรียกแบบ กว่าจะกว่าจะเรือจะมาเราก็ต้องรอประมาณอีกสักแบบสิบห้านาทีกว่าจะมาถึงอะไรเงี้ย คือมันมันคลาสสิกอ่ะ มันมัน peaceful อ่ะ จะมืดแล้ว นะคะ อ้าวฝันอยากมีบ้านริมน้ำก็ลองดู <laughs> ลองทำตามความฝันดูไปว่าหรือว่าเราฝันอยากจะมีสวนดอกไม้หน้าบ้านนะคะ สวนสวยๆอยากจะเป็นเกษตรกร อยากจะ เอ่อมีชีวิตวัยเกษียณที่เอ่อที่ที่อยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ไงเราก็ไปเขียนความฝันคุณ แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ keep up นะคะ keep up ความฝันด้วยกฎ anti Murphy นะคะ คือทักษะนี้สำคัญที่สุดแล้วมันเอาไปใช้ได้กับทุกอย่างเลย เนี่ยก็คือว่าทุกสิ่งเป็นไปได้นะคะ มองในแง่บวก มองในมุมบวกว่าแบบมันเป็นไปได้ ต่อให้มันมีโอกาสเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้อยู่ดี <laughs> เพราะเราจะเป็นคนสร้างมันมานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ เอ่อแสงจะหมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะ พี่ต้องคลิปจะไปไปไหน ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะไลฟ์ให้เห็นวิวธรรมชาติแบบนี้ หรือว่าสถานที่สวยๆที่เอ่อเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแชร์ให้เห็นนะคะ อาจจะเทคนิคในการถ่ายทำอาจจะแบบไม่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 แบบถึงขั้นเอ่อ profession profession เอ่อเป็นเป็น profession เป็นเป็นมืออาชีพเนาะ แต่ก็เป็นเรียวอะได้บรรยากาศจริงๆนะคะแล้วก็ความรู้ได้ความรู้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาให้อีกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งเป้าหมาย แล้วไปให้ถึงนะคะเดี๋ยวจะมีมาบอกว่าทำยังทำไมทำไมคนถึงตั้งเป้าหมายแล้วมันไปไม่ถึง มันมีปัจจัยอะไรนะคะมีมีมีหลายปัจจัยจากหนังสือเล่มนี้เจ๋งมากเลยเพราะวิวหามานานแล้วว่าแบบ เออทำไมฉันสำเร็จวะในบางเรื่องแล้วบางเรื่องฉันไม่สำเร็จวะ <laughs> บางเรื่องทำไมแบบไม่ไม่ไม่ยังไม่สำเร็จไม่ใช่ไม่สำเร็จแต่ว่าทำไมมันช้าจัง มันแบบเดินช้าจังเนี่ยมันมันมีปัจจัยในบางอย่างแต่ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ความฝันนะ สำเร็จได้ก็คือว่าเออมันต้องประคองมันต้องต้องให้พลังมันตลอดเวลาด้วยความคิดบวกหรือว่ากฎแอนไทเมอร์ฟี่นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะที่มาติดตามกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ